King Engine คำราม ปรมาจารย์แห่งดาบ ผู้ถูกเลือกจากกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส อะตอมิกคิซึม มีเหรอเต่าเชจะพลาด ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ BlackCloverMobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ สี่แปดเจ็ด ใน ไอ ดี ของลูกพี่ใหญ่ของเราเองนะครับทุกคนนะพี่แดนนี่นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มเจ้า Atomic UR กันนะครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้พี่แดนเตรียมตั๋วแดงไอ้เตรียมตั๋วแดงอะไรอะเตรียมตั๋วดำไว้ให้เราประมาณสองร้อยสามสิบแปดใบซึ่งพี่แดนจัด part สองแน่นอนนะแต่ผมจะมาจัดใน ไอ ดี พี่แดนแค่ part หนึ่งนะครับทุกคนนะและให้พี่แดนไปจัดต่อเองเป็น part สองนะครับทุกคนนะเอ๊ะก่อนไปรับชมคลิปต่อทุกคนผมขอฝาก เว็บสุ่มรหัสเกมหรือเว็บซื้อขายรหัสเกมของผมก่อนนะครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมได้ลง ไอ ดี ไปจำนวนมากนะและมีกล่องสุ่มการันตี ไอ ดี ด้วยนะครับทุกคนนะเพียงเก้าสิบเก้าบาทรับไปเลยหนึ่ง ไอ ดี และยังสามารถลุ้น ไอ ดี แบบเทพๆได้อีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับทุกคนนะเออถ้าใครดวงดีสามารถได้ไปถึงสอง ไอ ดี นะครับทุกคนนะก็ฝากกันด้วยนะครับทุกคนไปดูกันเลยไป
สำหรับใครกำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover หรือเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover ขอเสนอเต๋าเชช็อปครับผมอัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนใครยังไม่มีสมาชิกสามารถไปกดที่สมัครสมาชิกได้นะครับผมสมัครสมาชิกก็กรอกเป็นชื่อผู้ใช้ทุกคนนะผมจะกรอกมั่วไปนะ ดับเบิลยู อี อี ห้าห้า กันนะเป็นชื่อผู้ใช้นะผมส่วนรหัสจะเป็นต้องตั้งขั้นต่ำเจ็ดตัวผมใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะผมยืนยันรหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดผมส่วนอีเมลทุกคนใส่มั่วได้ผมเป็นอย่างเงี้ยผมใส่มั่วไปนะอีเมลอ่ะอีเมลผมใส่มั่วเลยทุกคนนะไม่ต้องใส่ถูกก็ได้นะสำหรับอีเมลทุกคนนะและกดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกคนนะอ่ะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยทุกคนนะในเว็บผมก็จะมี ไอ ดี ดองตั๋วล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดทุกคนนะที่เปิดทุกวันเสาร์นะแล้วเป็นกล่องสุ่มสุลต่านทุกคนเริ่มต้นสิบห้าบาทมีเกลือทุกคนนะในกล่องก็จะมีพวกตั๋วดำ ไอ ดี ไก่ตั๋วแล้วก็เป็น ไอ ดี รหัสเทพนะครับผมแล้วก็เป็นเงิน wallet ทุกคนนะแล้วก็กล่องสุ่มสิบบาทวัดใจทุกคนนะกล่องนี้ก็จะมีพวก support ไอ ดี รหัสเทพแบบว่าไม่เทพมากทุกคนนะแล้วก็เป็นไก่ตั๋วแล้วก็ดองดำครับผมแล้วก็กล่องสุ่มสุดเทพผมเป็นกล่องสุ่มสุดเทพแบบว่าไม่มีเกลือทุกคนนะในกล่องนี้ไม่มีเกลือกล่องละยี่สิบห้าบาททุกคนนะจะเป็น ไอ ดี ระดับเทพแบบหลาย ไอ ดี มากๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมยังไม่เติมสต็อกนะทุกคนนะเดี๋ยวจะมาเติมสต็อกให้นะผมแล้วก็มีเป็นเงิน wallet ไก่ตั๋ว support แล้วก็จะเป็น ไอ ดี ดองดำนะทุกคนนะสำหรับกล่องสุ่มระดับเทพนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมทุกคนสินค้าเพิ่มเติมก็เป็น ไอ ดี สุดเทพที่ตอนนี้ผมยังไม่ลงสต็อกทุกคนนะเป็น ไอ ดี วันทแมนสุดเทพนะแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแล้วก็เป็น ไอ ดี อาร์ วี สุดคุ้มนะครับผมแล้วก็เป็น ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟล่าสุดนะทุกคนนะและสำหรับใครอยากได้โค้ดไปสุ่มฟรีทุกคนนะกดที่ติดต่อกดที่ติดต่อไปจะเด้งมาที่ Facebook ผมเลยทุกคนนะสามารถมารับโค้ดสุ่มฟรีกันได้นะผมนะแค่แจ้ง username ที่สมัครในเว็บผมนะครับผมประมาณนี้ครับผมฝากกันด้วยครับ
โอเคครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะ มา ผมพาไปดูรายละเอียด skill ของเจ้า กระบองเหล็ก ยู อาร์ เอ้ยไม่ใช่กระบองเหล็ก ยู อาร์ ทุกคนนะเป็นเจ้า อะตอมิก ยู อาร์ กันนะครับทุกคนนะมาผมพาไปดู skill หน่อยนะครับทุกคนนะไปดูตรงไหนอะ skill มัน skill มันดูตรงไหนอะทุกคน หรือต้องดูที่ตัวมันนะผมไม่มั่นใจนะขอดูก่อน มีรายละเอียด skill ไหมหรือต้องสุ่มก่อนมาทุกคนแล้วค่อยดูได้อ่ะงั้นผมสุ่มก่อนละกันนะแต่ก่อนผมไปสุ่มทุกคนผมขอแวะแจกโค้ดให้ทุกคนนิดนึงนะทุกคนนะเป็นโค้ดของกิจกรรมครบรอบสี่ปีนะครับทุกคนนะที่จะใช้ได้ภายในวันนี้เท่านั้นนะแล้วก็รายละเอียดกิจกรรมของเดือนนี้ผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูนี่นะครับทุกคนนะก็เป็นกิจกรรมที่อัปเดตมาของเกม One Punch Man นะอ่ะพาไปกรอกโค้ดก่อนเลยกันทุกคนนะ <laughs> มา นี่ครับทุกคนนะโค้ดก็เป็น โอ พี เอ็ม เอส อี เอ สี่ ที เอช นะครับทุกคนนะกดไปได้อะไรบ้างมาดูกันฟึบโอ้โหได้เป็นเพชรกับการอัพดาวนะครับทุกคนนะก็ถือว่าได้อยู่ครับผมได้อยู่ของฟรีทุกคนนะจะเอาอะไรมากอันนี้รับของให้พี่แดนก่อนนะครับปึ๊บ สวยๆทุกคนนะผมขอ test ดวงนิดนึงนะกับแพ็คหกเก้าได้ปะขอ test แพ็คหกเก้าพี่แดนนะขอแย่พี่แดนนะขอแพ็คเดียวพอขอแพ็คเดียวพอ ขอแพ็คเดียวพอฟึบหกเก้า โอเค ดวงเดือนนี้อืมหกเก้าได้หนึ่งใบ ใบละหกสิบเก้าบาทหรือเจ็ดสิบเก้าวะโอ้โหใบละเจ็ดสิบเก้าบาททุกคน เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดครับผมนะอ่ะนี่ผมแลกตรงนี้ให้พี่แดนก่อนนะครับทุกคนนะ โอเคมาทุกคนสิบใบแรกไปดูกันเลยครับทุกคนนะกดข้ามขออนุญาตกดข้ามนะสิบใบแรกโอ้โหสิบใบแรกขออนุญาตกดข้ามผมอืมอืมอืมตรงนี้พี่แดนมีอะไรมั่ง พี่แดนไม่มีอะไรเลยครับทุกคนนะ <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยนะตอนนี้หินลูกแก้วไม่เหลืออะไรนะครับทุกคนนะไปต่อผมโลที่สองครับผม โอเคครับผมโลที่สองมาดูกันไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีสีสีอะไร ไม่ทองครับทุกคน โอ้โหโลที่สองก็ยังไม่ทองครับทุกคนนะโลที่สามแบบทีเผลอโลที่สามของเราทีเผลอนะโลที่สามของทีเผลอ ฟึบฟึบฟึบ โลที่สี่ไปต่อ เอาดิโลที่สี่ไปต่อครับผมนะโอ้โห โลที่ห้าอือหือ อือหือสองม่วงครับทุกคนโลที่ห้าเอ้ยมีกระตุกนิดนึงโอ้โหไม่ใช่ครับทุกคน เอาแล้วห้าโลไม่มีทองออกแต่ขอโลที่หกอะทองออกแน่นอนโลที่หกต้องมีสีทองแน่นอนทุกคนนะแบบไม่ต้องลุ้น อ่า ถ้าโลที่หกไม่มาก็ต้องไปโลที่เจ็ดต่อเดี๋ยวโลที่เจ็ดขอลุ้นหน่อยนะครับทุกคนนะขอลุ้นหน่อยโลที่เจ็ดนะ โลที่เจ็ดขอผมขอลุ้นหน่อยนะเป็นไซตามะกระโดดต่อยอุกกาบาตเป็นประกายแสงสีทองแน่นอนทุกคน เฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นลูกแก้วนะครับทุกคนนะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอาผมกดทีเดียวเหรอ โอ้ ไอเต่าเอ้ยอีมันเบลอร์อีกแล้วโอ้เสียเวลาชิเป่งเลยครับทุกคนนะ โลที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยต้องมานั่งกดทีละใบเนี่ยโอ้โหแม่ง ผมก็ตกใจเสียเวลาชิเป่งทุกคนไม่เป็นไร ผมกดกันต่อไปนะกดกันต่อไปกดกันต่อไปโอ้ เป็นหินนะทุกคน โอเคเป็นหินได้อยู่นะ มาแล้วหนึ่งเม็ดครับทุกคนนะเป็นหินมาแล้วหนึ่งเม็ดอ่ะกดไปต่อ โอเคเป็นมังกรดินกดไปต่อทุกคนนะโอเค ได้เป็นกลุ่มฟูบุกินะครับผมนะเป็นฟูบุกินะครับผม เป็นโลที่เท่าไหร่แล้ววะผมเปิดไปกี่โลแล้วผมก็จำไม่ได้ขนาดนี้นะ ผมเปิดไปทั้งหมดกี่โลแล้วมาดูกันตรงตรงนี้ครับผม ฟึบเปิดไปทั้งหมดเจ็ดโลนะครับทุกคนนะตอนนี้เจ็ดโลนะครับผมแล้วโลที่แปดไปแบบไม่ต้องลุ้นเพราะว่าทองแน่นอนโลที่แปด อะตอมิก โอ้หนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ยทุกคนโลที่แปดทองยังไม่มาเลย โลที่เก้าขอลุ้นหน่อยนะ โลที่เก้าขอลุ้นหน่อยนะทุกคนนะครึ่งทางละครึ่งทางแล้วผมนะครึ่งทางละไซตามะกระโดดต่อยอุกกาบาตไปโลที่เก้าเป็นประกายแสงสีทองแน่นอนครับผมเป็นจังหวะนี้เป็นอะตอมิกคิซึมหรือเปล่า อะตอมิกคิซึมชัวร์แน่นอนครับทุกคนช็อตนี้โอ้โห ไม่มีอะไรที่คนอย่างฉันจะฟันไม่ขาดครับผมอะตอมิกคิซัมครับผมมาก่อนแล้ว เมื่อก่อนเป็นลูกรักผมนะตัวนี้นะเออแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ผมนะเออโลที่สิบครับผม ต่อที่โลที่สิบครับผมอือหือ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  โลที่สิบเอ็ดต่อครับผม มาดิโอ้โหโลที่สิบเอ็ดมาดิมาดิ สิบสองขอลุ้นนะสิบสองขอลุ้นนะทุกคนตรงนี้สิบสองขอลุ้นนะ มา ไซตามะกระโดดต่อยอุกกาบาตเป็นประกายแสงสีอะไร สิบสองขอลุ้นหน่อยละกันจังหวะนี้ฟึบ เป็นสีม่วงครับผม ยังไงยังไงมีอะไรแถมมันหรือเปล่ามีอะไรแถมมันหรือเปล่าโอ้โหไม่แถมครับทุกคนนะโลต่อไปครับผมโลที่เท่าไหร่นะทุกคน โลที่สิบสามป่ะ สิบสามต่อครับผม อ่ะกดที่สุ่มเลยแล้วจังหวะนี้ต่อยเป็นประกายแสงสี มันน่าเจ็บใจจริงๆมีแถมไหมโอ้โหเป็นลูกแก้วมาแล้วครับทุกคนถือว่าไวนะโลที่สิบสามลูกแก้วมันถือว่าไวมากตอนนี้ถ้าขับพี่แดงขาดอะไรมั่งอ่ะ ผมขอประสานไปก่อน ฟืบตรงนี้โอ้โหพลังเพิ่มหมื่นห้าฟืบตรงนี้ครับผมพลังเพิ่มอีกหมื่นห้าแล้วตรงนี้ไปรับได้ครับผม ฟืบไปรับไม่ได้หนึ่งลูกตอนนี้พี่แดนเหลืออีกห้าสิบโลจะการันตีนะครับทุกคนนะแต่ขาดหินแค่หนึ่งเม็ดนะถ้าหินมาก่อนห้าสิบโลนี่จะไม่โดนการันตีนะครับทุกคนนะไปดูกันเลยไปแต่อย่างพี่แดนก็เอา part สองแล้วนะครับทุกคนนะผมเลยไม่ค่อยซีเรียสนะ โอ้โหโลที่ร้อยสี่สิบครับผมแล้วก็ร้อยห้าสิบใบต่อครับผม ตรงนี้มีลุ้นนะครับทุกคนนะร้อยห้าสิบใบโอ้โหเป็นสีทองครับผมนะฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งก็อะตอมิคคีซึมบัวที่สองมาแล้วครับผมโลที่ร้อยห้าสิบป่ะแล้วโลที่ร้อยห้าสิบป่ะ หรือร้อยหกสิบ roll ที่ร้อยห้าสิบพอดีครับทุกคนนะไป สาม roll สุดท้ายทุกคนนะสาม roll สุดท้ายแบบ Rolling Stone นะครับทุกคนนะกดข้ามเลยทุกคนมาก่อนหนึ่ง roll ขอเป็นหินเลยหิน หินเนี่ยไม่มาทุกคนต่อไปเลยต่อไปเลยร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบหินหินหิน หินไม่มาทุกคนร้อยแปดสิบลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วหินลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วหินอะไรก็ได้โอ้ การันตีครับทุกคนนะ การันตีตรงนี้นะแต่ผมว่าถือว่าดวงดีนะเพราะว่าเราได้ลูกแก้วมาเร็วนะครับทุกคนนะก็จะทำให้พี่แดนจัด part สองได้โดยแบบว่าอาจจะเสียไม่เยอะนะในการจัด part สองของพี่แดนนี่นะครับทุกคนนะผมเปิดไปเลยทุกคนนะภาษาไปอะตอมิก ยู อาร์ นะครับทุกคนนะซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว collab กับไอ สิบสองราศีของเป็น skin สิบสองราศีของเกม One Punch Man นะครับทุกคนนะตัวแรกนะที่จะเป็น skin แบบนี้นะทุกคนนะเออก็คือไม่มีในเนื้อเรื่องนะครับทุกคนนะไม่มีในอนิเมะนะ skin นี้ก็คือเป็น skin ที่ทางเกมทำมาโดยเฉพาะนะครับทุกคนนะส่วนกิจกรรมครบรอบสี่ปีตรงนี้ทุกคนเนี่ยผมจะมาอัปเดตในคลิปหน้าให้ทุกคนได้ฟังแบบละเอียดกันนะครับทุกคนนะว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับทุกคนนะซึ่งเซิร์ฟเวอร์สี่แปดเจ็ดของพี่แดนก็เปิดมาทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดวันเลยนะครับทุกคนนะเออ พี่แดนเลือกอันนี้นะครับทุกคนนะเซิร์ฟเวอร์เก่าๆคือตัว bug อะเขาไม่สนใจหินและตอนนี้นะเขาไม่สนใจหินพัฒนานะแต่อย่างผมเนี่ยผมเลือกหินพัฒนาอยู่นะแต่ถ้าพี่แดนเขาไม่สนใจละเออจังหวะนี้ครับผมเป็นประมาณนี้ทุกคนนะผมพาไป ลองอะตอมิกกันหน่อยแล้วกันนะเออพาไปรีวิวอะตอมิกกันหน่อยแล้วกันผมขอเอาอะตอมิกใส่เลยครับผมตรงนี้โอเคใส่มาปุ๊บเอาเอาแทนใครดีอะเอาแทนใครดีอะตอนนี้อะตอมิกแทน จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ แล้วกันนะเออแทน จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ แล้วกันส่วน จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ ใส่ของอะไรโอ้โหใส่ของแบบนี้ยืมให้ตอมิกหน่อยนะขอยืมให้ตอมิกหน่อยนะครับผม จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ ฟึบ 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 ฟึบอื้อหือตรงนี้อัพได้ปะ อัพได้ปะ อ่ะอัพดาวไปก่อนแล้วกันนะไอ้เรื่องพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาอัพนะครับทุกคนนะ ฟึบอัพไปอันนี้อัพไปปึ๊บโอเค ปึ๊บโอเค แต่ตรงนี้ผมขออัพต่อครับผมตรงนี้ น่าจะทะลวงขึ้นสามดาวได้นะครับทุกคนนะแต่สี่ดาวน่าจะไม่ถึงนะครับ สี่ดาวต้อง part สองนะ โอเคตรงนี้ผมตื่นไป ทำดาวม่วงหน่อยละกันทำดาวม่วงหน่อยทำดาวม่วงหน่อยก็อะตอมิกแบบรวดเร็วนะทุกคนนะพลังจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านนะ โคตรเวอร์ทุกคนนะอะตอมิกแบบเพิ่งสุ่มมาเลยนะเออ ไอ ดีพี่แดนอยู่ที่สิบเอ็ดล้านนะครับทุกคนพลังตอนนี้ โอเคอัพดาวม่วงไปอันนี้รับมารับเศษมา ปลดล็อกพลังเพิ่มไปหมื่นสองอัพไปตรงนี้ปลดล็อกให้หมดนะครับทุกคนนะเออน่าจะอยู่ที่ประมาณแค่นี้แหละทุกคนนะสิบเอ็ดล้านนะเดี๋ยวให้พี่แดนไปดันกันต่อนะการบัฟผมใส่หน่อย โจมตี มีสวยๆไหม ใส่ไปก่อนแล้วกัน ไม่มีสวยๆเลย ไม่มีสวยๆก็ใส่ไปก่อนนะครับทุกคนตรงนี้ โอเค พลังอะตอมิกอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวขอพาไปลองกับตัวตึงในเซิร์ฟเวอร์เราหน่อยนะครับนะครับทุกคนนะ เป็นหลอด วาย วี เอ็ม ซี นะครับทุกคนนะหรือลองไอ้เฮียหยองดารุมะดีวะ ขอลองกันขอลองคนรู้จักเราแล้วกันนะ เออ เราไม่อยากไปลองกับพวกพี่หลอดนะนะ ขอลองกับเฮียหยองดารุมะหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนนะเออคนนี้ก็ตึงเหมือนกันนะเฮียหยองนะ ผมดูดิ ผมวางตำแหน่งถูกต้องยัง โอเค ผมว่าผมวางตำแหน่งโอเคนะ ในการวางเจ้า อะตอมิกไว้ข้างหลังนะครับทุกคนนะ ขอลองกับเฮียหยองดารุมะหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนนะ ลุยกันเลยไป ใครอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะ เราเปิดก่อนอยู่แล้วครับทุกคนนะ เพราะว่าเราไวจัดๆนะครับผมจังหวะนี้โซนิก buff ความไวมาก่อนครับทุกคนนะยังแต่อะตอมิกได้ออกก่อนนะ เฮ้ยผมพาไปรีวิว skill ด้วยนะ เดี๋ยวหลังจากจบตรงรีวิวนี้เดี๋ยวผมพาออกมาดู skill ด้วยนะครับทุกคนนะ ว่า skill ของอะตอมิก ยู อาร์ ทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะ ปึ๊บจังหวะนี้แต่เซิร์ฟเวอร์หลักผมไม่เอานะทุกคนผมบอกก่อนนะเซิร์ฟเวอร์หลักผมไม่เอานะ ผมลองเฮลไฟเฟมกับเกลวินเลยนะครับทุกคนนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ผมนะเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าห้าสามศูนย์นะใครจะเล่นตามผมก็ได้นะครับทุกคนนะตัวที่ผมข้ามนะ วิชาดาบ แรงมาก แรงมากทุกคนนะ ที่รู้เหมือนจะติดบทขยี้ชำนาญนะแต่ผมไม่รู้ว่าชำนาญบทขยี้คืออะไรนะทุกคนนะแต่ต้องไปอ่าน ให้ทุกคนได้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนนะโอ้โหซุยริวเตะไหมครับผมโอ้โหซุยริวแม่งไม่ใช่ซุยริวนะประเด็นนะอะตอมิกปาดทีก็หายเกือบหมดทีมนะถือว่าเอาจะจัดทุกคนนะวิชาดาบแสงดาวแต่เฮียหยองดารุมะไม่ใส่ทีมเต็มไงถ้าเฮียหยองดารุมะใส่ทีมเต็มน่าจะมันกว่านี้นะครับทุกคนนะโอ้โหกระบองเหล็ก บึ้มไปโอ้โหไม่เข้าก็โดนติดหลบหลีกทุกคนนะแล้วมาเลยคิวโจเฮียหยองดารุมะซัดคืนมานะครับทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรเฮียหยองใส่ทีมอย่างนี้เราก็ลอง damage เลยเพราะว่า ทีมมันแบบว่าไม่ค่อยแข็งมากทุกคนนะเราก็ถือว่าได้ลอง damage ไปในตัวนะถ้าใส่ทีมหลักวันนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะนานอ่ะทุกคนตีกันนานอ่ะผมบอกเลย <laughs> ปืนใหญ่ถล่มดาวหลังจักรวาลครับผมจังหวะนี้โบลอสโอ้โหฉี่ยัดหน้าไปทุกคนนะแย่งซีนหมดแล้วช็อตนี้กระบองลงกระบองเหล็กอะตอมมงอะตอมิกไม่ได้โชว์ครับทุกคนนะคิงเอนจิน buff มาครับผม ยังไงอะตอมิกวิชาดาบแสงดาวปาดไปอีกทีโอ้โหเท่จริงๆว่ะผมว่ามันเท่ว่ะทุกคนหลักๆนะ ฟาดกระหน่ำบึ๊บบึ๊บหืม บึ๊บไปโอ้โห โคตรแรงทุกคนนะแต่จังหวะนี้โดนขี้ไปครับผมนะแล้วชุบกลับมา ชุบทางไม่ใช่ชุบปะน่าจะชุบทางด้านเจ้า ทัตสึมากิกลับมานะครับทุกคนนะแล้วคืนจิตบทขยีมาต่อครับผมแล้วก็ชุบพูริพูริพิซเนอร์มาต่อทุกคนนะแล้วก็ใบมีดหมุนวนจังหวะนี้ buff ความไวให้แถวหลังไปครับผม โอ้โหเลื่อนขีดไอ้คืนจิตบทขยี้ต่อครับผมบึ๊บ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 หืมยังไงยังยืนได้อยู่แล้วก็ทัตสึมากิไม่ใช่ฟูบุกิข้างทุกคนขออภัย ไม่ใช่ทัตสึมากิแล้วก็อ้อมกอดโอ้โหชอบชื่อท่ามากเลยว่ะเออ คือแปลไทยได้แม่งโคตรโคตรเตี้ยทุกคน อ้อมกอดแห่งรักอะโคตรเตี้ยชื่อท่ามันเลย โอ้แล้วแม่ง stun รัวๆนะอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับทุกคนนะและคืนจิตบทขยีไปต่อครับผมนะจังหวะนี้เฮ้ยเอาเรื่องจัดๆทุกคน โอ้โหโอ้โหทีมรองยังได้ยื้ออะผมบอกเลยขนาดทีมรองเฮียหยองยังนานอะทุกคนนะ นี่มันทีมโคตรพ่อโคตรแม่ stun น่ะดูดิโอ้โห ถ้า stun หกตัวได้นี่ทำไปแล้วปะเนี่ย แล้วก็จังหวะนี้อื้อหือปืนใหญ่ถล่มดวงดาวล้างจักรวาลจากโบลอสมาครับผม แล้วก็ระดมยิงกดทับสุดขีดอาวุธเฉพาะสามดาวครับทุกคนนะจังหวะนี้บึ๊บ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 อื้อหือ เฮ้ยถ้ามัน stun หกตัวได้ผมว่า stun แล้วจังหวะนี้นะ หมาเหล็กจู่โจมไปต่อครับผมยังไงกาบองเหล็กขอสวนฟาดกันนำไปสอง target จังหวะนี้หลบหลีกก็ไม่ไหวครับผมโอ้โหโคตรแรงทุกคนนะและชุบกลับมาอีกแล้วครับทุกคนนะเพราะว่าฟีนิกแมนเป็น passive พิเศษขั้นสองนะชุบรัวๆนะครับทุกคนช็อตนี้ม้าเหล็กจู่โจมมารัวๆไล่ ulti กันไปครับผม นานจัดอะขนาดตีแค่เฮียหยองเนี่ยโคตรนานทุกคนผมบอกเลยเออแล้วไปตีไอ้พวกไอ้หลอดพวกโซนะผมบอกเลยว่าคลิปนี้น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบนาทีนะแค่ตีกันอย่างเดียวนะครับทุกคนนะ เข้าสู่ turn ที่สองครับผมวิชาดาบแสงดาวเปิดไปก่อนเลยจังหวะนี้อือหือ เอาจะจัดติดบทขยี้ไปซุยริวเตะมาครับผม ซุยริวแย่งซีนหมดทุกคนนะเสียงแห่งความหวังหรือเปล่าท่านี้จังหวะนี้ King Engine buff มาและอะตอมิกวิชาดาบแสงดาวเก็บงานหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหถ้าเมื่อกี้ไม่ตายก็นะแล้วก็กระบองเหล็กขอญาต ปิดงานครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหใบมีดหมุนวนสวนมาทีนึงครับผม เฮ้ยยังไม่ตายเหรอเนี่ย เรียบร้อยครับทุกคนนะโอ้โหชนะเฮียหยองดารุมะไปได้นะครับทุกคนนะตามจริงอ่ะผมพาไปดูทีมเฮียหยองนะคือไม่ใช่ทีมนี้นะเดี๋ยวบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะนี่ทุกคนทีมหลักก็คือเอาสุดนะคือเฮียหยองก็เอาสุดอีกคนนึงนะครับทุกคนนะคือเซิร์ฟได้สุดทุกคนนะหลอดโซ พี่แดนเฮียหยองนี่คือไล่ๆกันเลยผมบอกเลยนะไล่ๆกันเลยทุกคนนะแค่โยกตัวก็อาจจะชนะกันได้นะครับทุกคนนะแต่โซอาจจะยากเลยนะเพราะว่าด้วยพลังมันห่างนะทุกคนนะแล้วดูโซ ผมพาไปดูดิคือมันเจ็ดดาวทุกตัวจริงๆอ่ะ มันพาสามเกือบทุกตัวผมว่านะ คือโซมันมันมัน โอ พี อ่ะทุกคนโซมันคือเทพเจ้าอ่ะก็คืออย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าส่งโซไปสู้กับพวกพี่บัตโนบอดี้เอ็กซ์ดีกว่านะครับทุกคนนะอ่ะพาไปอัปเดตรายละเอียด skill ของ Atomic นะครับทุกคนนะก็ skill ที่หนึ่งครับทุกคนนะโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างพลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดผลบทขยี้สองรอบนะครับทุกคนอัตราลด damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเออส่วน skill ulti ครับผมก็สร้าง damage ด้วยการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งแก่เป้าหมายรายเดี่ยว สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผม จุดการโจมตีครั้งสุดท้ายมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดชำนาญบวกขยี้สองรอบ ก็คือชำนาญบวกขยี้น่าจะเป็นการลดอัตรา damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะเมื่อถึงโจมตีอะไรประมาณนี้นะเออ ต่อไปทุกคนนะเป็น skill passive ครับผมนะ ก็คือตนเองได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือลด damage ที่ไม่ใช่ crit ก็เหมือนอะตอมิก เหมือนอะตอมิกไอ เอส เอส อาร์ บวกว่าอันเนี้ยก็คือจะทำให้อึดขึ้นนะเออตรงนี้นะครับทุกคนนะส่วนตรงนี้ก็เป็นปลุกตื่น passive ทุกคนนะในช่วงเริ่มต้นพลังโจมตีของศัตรูทั้งหมดลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ตนเองได้รับอัตราดูดเลือดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานสองรอบนะครับทุกคนนะก่อนตัวละครเคลื่อนไหวจะไล่ ulti เออด้วยความ อะไรวะด้วยความแรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และผลแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ passive ไล่ล่าสูงสุดหนึ่งรอบต่อหนึ่งครั้งนะครับทุกคนนะถ้าเป็น part สองอาจจะสองรอบปะผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับ Atomic ยู อาร์ นะครับผมใครจะไปสุ่มก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับผม หรือใครจะฝากผมสุ่มก็สามารถทักมาฝากผมสุ่มได้นะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มใน live stream นะครับทุกคนนะแล้วผมบอกก่อนนะผมมี live stream ด้วยนะทุกคนเผื่อทุกคนไม่รู้นะใครอยากมาพูดคุยในไลฟ์ผมก็สามารถมาแจมมาได้นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้ทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกิจกรรมครบรอบสี่ปีกันนะครับทุกคนเป็นประมาณนี้ทุกคนนะขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ